สวัสดีครับผม มื้อนี้เราสิพามาเบิ่ง อีกมุมหนึ่งของเกาหลีเด้อพี่น้อง อีกมุมหนึ่งของ ที่ว่ามาเฮ็ดงานเกาหลีนะพี่น้องมาแบบบ่ถูกต้อง สิเป็นจั่งใดแต่ว่าเป็นคลิปเสียงนะพี่น้องเดี๋ยวเราสิบ่เอารูปเพิ่นขึ้น เป็นคลิปเสียงนะเดี๋ยวผมสิ ไปอัดให้เบิ่งเดี๋ยวผมสิถามให้เบิ่งไปครับผม ถ้าฟังนำกัน
ไป ไปอยู่ลาวอัน
อืม เจ้าเจ้ามาเท่าใดก็อ้าย
แสนสองคนละแสนสอง
อืม มามาได้เท่าใดแล้วมาโดนปานใดแล้ว
มาได้หว่างอาทิตย์นี้
<laughs> ย้ายงานจักเที่ย
<laughs> ย้ายงาน ย้ายงานสองรอบแล้ว
อืม
รอบที่สามแล้วนี่
รอบที่สาม
อืม
<laughs>
มาแสนสองติ เขาเอาไปเฮ็ดหยังก่อนที่แรก
ไปแบกสวนพริกสวนแตง
ส่วน
เออ เถ้าแก่เป็นจั่งใดคือได้หนี
โอ้ย เป็น
หนัก
หนักเติบ <laughs>
โหด ผู้หญิง
<laughs>
ผู้หญิงแบกเข่งแตงเนาะ
เออ
เข่งแตง เข่งประมาณห้า ห้าสิบโล ห้าสิบหกสิบโล เข่งเข่งใหญ่
แบกนำกันกับผู้ชาย
ผู้ชายบ่ได้อั่น
ผู้ชายผู้ชายก็แบกบ่
ๆผู้ชายปีน ปีนนั่นของเชือก
ผู้ชายปีนขึ้นนั่น ซื่อซื่อ
เอ้าผู้หญิงคือ
ผู้หญิงได้แบก ผู้ชายบ่ได้แบก ยังงงอยู่ <laughs>
<laughs> อืม อยู่ได้จักมื้อก็
มื้อเดียว
มือเดียว
มื้อเดียว
ตาย
อันนี้ไปอยู่ไสอยู่ฟาร์มไก่
มีฟาร์มไก่
ฟาร์มไก่เป็นจั่งใดเถ้าแก่เป็นจั่งใดก็
แกทั้งตีทั้งฆ่า
ฟังเอาเด้อพี่น้องฟังเอาเด้อนี่บ่ได้เรียนกันเดะนี่แต่ว่าอยากให้เห็นเพิ่นซื่อๆทันได้นั่นนะเดินสิมาเว้าสู่ฟัง อันนี้มันเสียเสียเพิ่นเสียมาแสนสอง เสียมาแสนสอง เขาว่าเขาสิเปลี่ยนงานให้แม่นบ่
ว่าสิเปลี่ยน
อืม เขาก็บ่เปลี่ยน
บัดโทรไปถามแล้วว่าบ่เปลี่ยนให้เฮ็ดอยู่หั้นล่ะ
งานก็บ่ดี อืม อืมอันซุมื้อนี้มันมันหมดแล้วเด้อพี่น้องมันหมดแล้วสมัย นี่แสนสองแสนหยังนี่มันมีแต่ สี่หมื่นสามหมื่นห้าหมื่นนี่แหละ คันผู้ใดว่ามาแสนนี่มันถูกตั๋วกันนะแล้ว <laughs> เขาเอามาลอยแพอยู่นี่
เอามาลอยแพอีหลีแหละ
สำลอยแพตั่วเนาะเขาบ่รับผิดชอบอิหยัง
ลอย ปล่อยเราเลย
อืม
ว่าย้ายงานไปสามเที่ยเนาะ
ขอเปลี่ยนงานก็
ก่อนมาบัดเราโทรไปถามแล้วแล้วว่าอยู่หั้นล่ะ เอ้า
อืม
เว้าง่ายแท้
บ่มีงานให้เปลี่ยนดอก อดทนอยู่หั้นล่ะ เพราะว่า
อืม
ไผสิไปทนได้เนาะ หนักปานนะ ถูกตีไผทนบ่ได้แหล้วเนาะ <laughs> ถูก
ถือถือกำปั้นเด้
ถูกกำปั้น ทุบหลังอะจนว่าเอ็นเข้าเปี้ยงพู้นนะ
<laughs> เออเถ้าแก่โหดเนาะ เสี่ยงดวงนี่พี่น้องมาเกาหลีบ่แม่น ขี้ขี้เดะ มึงสิถามอิหยังเพิ่นวะ นั่นล่ะพี่น้องมันก็ประมาณนั้นล่ะครับผมเฮ็ดงานเขาเจ้าเสียค่าหัวค่าหยังมาแล้วงานมันก็บ่ตรงเป้าจั่งซี้นะทางที่ดีก็สอบมาครับผมสอบมาก่อนคันสิมาผีเลยมัน
<coughs> เสีย
มันเสียเสียเวลาลองสอบมาเกินมาก็จั่งซี้แหล้ว
มาคันมันบ่นั่นก็เสียเวลาเทิงเสียเงินอีก
อืม เสียเงินถิ้มหลายกับซุมหาคนมานี่โอ้มันบาปครับมันบาปผู้ละแสนกว่านี่มันโดนเติบเดะจั่งสิใช้หนี้หมด
ปีพู้นแหล้วมันมาผู้เดียวปีสองปี
อืม งานพั้นงานบ่ดีจักเขาสิเอาเงินไสมาจ่ายเว้ามาแล้วห่าสูเอ้ยนั่นล่ะครับผมไผสิมาก็หาเบิ่งดีดีครับผมคันสิมาผีอีหลีก็ดายลำบากแท้แท้ในเกาหลีนี่มันบ่แม่นคือในคลิปผมเฮ็ดนี่ผมพวกผมนี่มันจั่งใดล่ะเรามาถูกหม้องดีเนาะ
แม่น <coughs> เทิง
เรามาถูกหม้องดี
เทิงมี อือ คนนั้นอยู่นี่
อืมเรามีคนรู้จักนั่นนะต้องมีคนรู้จักพี่น้อง
แม่น ก็เลยตัดสินใจซื้อทัวร์มาเอง
ให้เขาเจ้าหางานช่วยพอย้ายงานต้องเสียค่ารถค่างานหมดหลายหมื่นพี่น้องหลายหมื่นเราต้องใช้มีแต่เงินล้วนล้วนเลยในเกาหลีนี่
มาถึงงานดีก็ดีไปล่ะครับ
อืมมาถึงงานดีก็ได้เร็วห่าลางเที่ยมาถูกจับซ้ำก็ประมาณนั้นล่ะพี่น้องเราก็มาฝากมานั่นกันซื่อซื่อมาเตือนกันพี่น้อง
ผู้ลางคน
บ่ได้มาโซฟาวนะ
ผู้ลางคนนั่น นั่น เสียเงินแสนแล้วมาบ่ฮอดเกาหลีซ้ำ
อืม
เหยียบแต่สนามบินซื่อซื่อ
ห่าลางเที่ยเข้าบ่ได้ซ้ำ มันหมดสมัยแล้วเด้อพี่น้องเจ้าอย่าไปหาเชื่อเขาเด้อ อั่น มาผู้ละแสนสองแสนนั่น
เบิดสมัยเงินแสนแล้วครับผม
อืมท่าอยู่นั่น
แต่ผมนี่ก็มาอยู่สี่หมื่นห้าหมื่น
อืม
มาเองพร้อม
มาเองบ่มาหางานมาเองซื้อตั๋วมาบินเองนี่มันสิหมดประมาณสามหมื่น
ประมาณนี้แหละครับ
แต่ว่ามาซื้องานซื้อหยังมันต้องหมดประมาณรวมรวมก็ห้าหมื่นเนาะห้าหมื่นกว่า
ไอ้ที่มันแพงแล้วเราก็เรียกค่าเครื่องเขามาเรียกค่าเครื่องถูกถูกเอา
อืม อืมมันอยู่กับดวงครับผมคันเข้าได้ก็ได้คือเก่าหั้นล่ะซุมว่าเอาเงินมาวางเขาสิเซ็นให้นั่น
ซุมว่าเซ็นรับประกันนี่บ่มีดอกครับผม เซ็นบ่ได้
ท่าอยู่นั่นมันบ่มีครับผมอืม
มันบ่มีคนกล้าเอาชีวิตไปเสี่ยง
เขาบ่เอามาเสี่ยงกับเราดอกเพราะว่าเราสิหนีอยู่แล้วเราสิหนีแท็กอยู่แล้วซุมว่าแท็กสองเดือนสามเดือนท่าอยู่นั่นมันบ่แม่นแท็กดอกเจ้ามาเจ้าอยู่ได้อยู่แล้วสามเดือนคันเจ้ามีเงินในเกาหลีมันขี้ตั๋วกันครับผมสายงานหาเบิ่งดีดีพี่น้องบ่ได้ไปเหยียบตีนผู้ใดดอก
เราตัดสินใจเบิ่งเอาครับผม
อืม คิดเอานะเดี๋ยวสิว่าข้ามเส้นอีกอยากเจออยู่ดอกว่า
<laughs>
บักเหน่ง <laughs> นั่นล่ะพี่น้องคันสิมาก็เตรียมตัวดีๆครับผม หนาวคักช่วงนี้ งานก็ร่อยหรอ ตำรวจก็หลาย ต้อง
มาเกาหลีก็ยังว่าล่ะครับคันเตรียมตัดสินใจมาเกาหลีก็ยังโลกสวยห้ามมาบ่อดทนก็อย่ามา
อืมทำใจเด้อ อืม
ย้านงานก็อย่ามาครับ
แม่น
บ่สู้งานก็อย่ามา โลกสวยคือยังมาบ่ได้เลยเกาหลี
บ่คือในซีรีส์เด้อพี่น้องเอ้ย
มันบ่คือในซีรีส์ครับ
มานี่ ฮ้วย ต่างดาวชัดชัดแล้วเว้ย
หูดับตับไหม้อะ ฟังเอาคำไว้นี่ <laughs>
อืม อืม บ่ได้เซาเดะ ขยันคักบ้าน เฮ็ดงานคัก เอาล่ะครับผม มาเป็นฝากเป็นอุทาหรณ์ครับผม เป็นแนวทาง อ้ายเพิ่นก็เพิ่นหางานได้แล้วล่ะ จักหน่อยเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานแล้ว ไปครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับผม